สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นจอคอมพิวเตอร์ 27 นิ้วจะมีรุ่น YDE 270A จอแบนสีดำ และ YDE 270C จอโค้งสีขาว สินค้าของเขาจะดีไซน์หน้าจอแบนสวยงามช่วยเพิ่มมิติของมุมมองได้เป็นอย่างดี รองรับ frame rate จอได้ถึง 75 เฮิรตซ์ให้ภาพที่ลื่นไหลและคมชัดละเอียดมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ จะมีปุ่มเปิดปิดปุ่มเมนู ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ด้านหลังของจอนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีพอร์ตเชื่อมต่อให้ลูกค้าเลือกใช้พอร์ตได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HDMI หรือว่า VGA นะคะ ขนาดของหน้าจอ 27 นิ้วจะกว้างอยู่ที่ 362 มิลลิเมตร ยาว 614 มิลลิเมตร สูง 362 มิลลิเมตร ดีไซน์ของเขาเก๋มากๆเลยนะคะ การออกแบบที่ไร้กรอบมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้รายละเอียดอย่างชัดเจนเลยนะคะ ภาพคมชัดละเอียดมากๆเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ